สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับอ้าวยินดีต้อนรับไปแล้ว <laughs> จากนางไหมไพ่ยิปซีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็พบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ ใน random random นะจ๊ะ วันนี้เห็นหน้าเห็นตากันนะจ๊ะ random นี้มีชื่อว่า เขาเอ่อภายในใจของเขานะคะ ภายในใจ ลึกๆในใจของเขานะโหยหาอะไรจากคุณนะคะ ซึ่งเขาอะไม่กล้าบอกหรอกเขาไม่กล้าพูดไม่กล้าถาม แล้วก็ไม่กล้าที่จะเอ่อ action อะไรนะคะ แต่เราคือแม่หมอกับคุณนะคะ เราจะมาล้วงลึกภายในใจของเขาว่า ความรู้สึกลึกๆในภายในใจของเขาน่ะเขาร่ำร้องหรือเอ่อมีความโหยหาเรียกหาอะไรจากคุณนะ เราจะมาดูกันนะจ๊ะเอ่อ King of Swords Strength The Death เรียกร้อง คือเขาเรียกร้องหาคุณน่ะ หาตัวคุณน่ะ หาใจคุณน่ะ <laughs> เรียกร้องหาทั้งหมดที่เป็นคุณว้ายนะ ทั้งหมดที่เป็นคุณเขาเรียกร้อง ร่ำร้องเรียกหาโหยหา เพราะว่าคุณเงียบกับเขา หรือต่างฝ่ายต่างเงียบหรือสถานการณ์มันมันไปต่อไม่ได้เจ็ดดาบมันต้องเงียบ ทีนี้เราจะมาล้วงลึกว่าเขาเนี่ยเรียกร้องร่ำร้องโหยหาอะไรคุณอืมไพ่พระแล้วก็หนึ่งดาบ มันเป็นความที่แบบ มันต้องตัดใจจากกัน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ คือเงียบใส่กันหรือว่าจำเป็นต้องเงียบ หรือว่าสถานการณ์มันเงียบไปเองโดยปริยายเขาก็โหยหาแต่เพียงคุณ แล้วก็อยากที่จะเรียกร้องหาหาคุณ โหยหาคุณนะคะ เพราะว่าสถานการณ์มันเงียบอยากที่จะให้คุณ action นะคะ Queen เหรียญแล้วก็ Queen ถ้วย แล้วก็เอ่อ The Magician อยากให้คุณ action อยากให้คุณเขาเรียกอะไร เรียกร้องความสนใจจากคุณ อือหือเรียกร้องความรัก เรียกร้องโหยหา เรียกร้องในใจเขาเรียกร้องแต่คุณน่ะ ตัวคุณนะ อ่ะ เรียกร้องหัวใจด้วย เรียกร้องหัวใจของคุณ เรียกร้องตัวของคุณด้วย มีเรื่องผลประโยชน์เข้ามา เกี่ยวข้องไหมนะคะ อ่า ทีนี้มาฟังใจเขา ด้วยไพ่ฟังใจ มาฟัง มาฟัง <laughs> มาฟังใจเขาด้วยไพ่ ฟังใจนะคะ สรุปแล้วเขาก็โหยหาตัวคุณนั่นแหละ โหยหาทั้งคุณเลย คุณทั้งตัวและหัวใจนะ ไม่แข่งยิ่งแพ้เขามีความอดทนสูงมากเลยนะคะ กับการที่จะไม่บอกความรู้สึกกับคุณ เพราะว่าเขามีอะไรที่ต้องโฟกัสหลาย ๆ อย่างเรื่องงานโดยเฉพาะตอนนี้เขาเหงามากแล้วก็คิดถึงคุณมาก ๆ เขาอยากที่จะได้เจอเจอคุณตามงานเลี้ยง หรือจะได้ชวนคุณออกเดทไปกินเลี้ยง หรือว่าไปเที่ยวไปสังสรรค์หรืออยากได้เจอคุณ หรืออยากมีความสุขกับคุณ คุณสิ่งที่เขาโหยหาก็คือคุณ คุณคนเดียวเท่านั้นที่เขาโหยหา เขาแบบล่องลอย ตอนนี้เขาล่องลอยแล้วก็ปล่อยไปตามหัวใจของเขา เพราะว่าเขาทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์ เขาพูดไม่ได้เขาบอกไม่ได้ เพราะว่าเขากลัวหลาย ๆ อย่างเลย หนึ่ง กลัวคุณปฏิเสธ สอง กลัว มันเป็นไปไม่ได้ กลัว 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 <laughs> กลัว กลัวหลาย ๆ อย่างเลยนะ กลัว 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 เขาฝากมาบอกอะไรคุณคะ ไปไวหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าไม่ค่อยว่าง ไม่ค่อยว่าง ไปไวหน่อย ด้วยไพ่ การ์ดแทนใจ เขาฝากมาบอกอะไรคุณคะ เขายอมคุณคนเดียว เพราะว่ามันมีไพ่ใบ Strength ออกมานะคะ ไพ่ใบ Strength ออกมาแบบยอมเลยแบบคนเนี้ยรักมาก จิตวิญญาณของฉันเป็นของเธอ คุณรักกันทางจิตวิญญาณ เพราะว่าเขาไม่กล้าที่จะบอกจะพูดอะไร และเขาโหยหาคุณ เขาเรียกร้องร่ำร้องหาคุณ รักคุณทางจิตวิญญาณ มันเหนื่อยนะก็ขอพักก่อน คล้ายๆกับว่าจะไม่ action อะไร เขาขอโฟกัสที่ครอบครัวของเขาก่อน แต่ว่าเขาก็ชื่นชอบคุณมากๆ ไม่ได้อยากได้อะไรนอกจากหัวใจของเธอนี่ไงคุณ เขาตรง หืม มันแบบไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้เฟกไพ่นะ จับมาเลย ออกตรงตาม topic เป๊ะเลยนะคะ คือเขาโหยหาหัวใจของคุณและก็ตัวคุณ เขาโหยหามากๆเนาะ อืม ไม่ได้อยากอะไรนอกจากหัวใจของเธอ ว้าว ฟินเวอร์เวอร์วังนะคะ ก็จบไปนะคะ สำหรับ random นี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุข ถ้าหากผิดพลาดประการใด ถูกอกถูกใจ หรือไม่ถูกอกถูกใจใครๆ แม่หมอก็ขอกราบขอโทษ กราบขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากสำหรับกำลังใจและก็ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ แม่หมอขอขอบคุณมากนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี